ครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะดู n น w าวเขียนคำศัพท์ในมาตราตัวสะกดแม่เกยคนละห้าคำค่ะเขียนคำศัพท์ในมาตราตัวสะกดแม่เกยคนละห้าคำค่ะต่อไปนะคะ เธอโพสนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรน,นำเพื่อให้นักเรียนสามารถสะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆได้นะคะอักษรน,นำก่อนอื่นนะคะนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะเขียนชื่อผลไม้ที่มีรสหวานคนละ3ามชนิดค่ะ เขียนชื่อผลไม้ที่มีรสหวานคนละสามชนิดค่ะมีอะไรบ้างเอ,อ่ยผลไม้ที่มีรสหวานนะคะต่อไปนะคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องอักษรน,นำนะคะมาดูว่าคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาฝากนี้จะให้ความรู้อะไรกับนักเรียนบ้าง พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรควบคำที่มีอักษรนำ สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันไปแล้วในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับคำที่มีอักษรควบและคำที่มีอักษรนำกันบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นก็ตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับในวันศุกร์ก่อนที่ทุกๆคนจะกลับบ้าน คุณครูได้สั่งให้นักเรียนจับคู่กันและกลับไปทำรายงานในเรื่องของอักษรควบกล้ำและอักษรนำและให้กลับมารายงานในแต่ละหัวข้อในวันจันทร์ซึ่งวินกับกิ่งได้จับคู่กันทำรายงานในเรื่องของอักษรควบกล้ำและต้องรายงานเป็นคู่แรกส่วนท็อปกับจอยนั้นต้องออกมารายงานเป็นคู่ที่สองและทำรายงานในเรื่องของอักษรนำเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองคู่นี้ จะออกมารายงานหน้าชั้นเรียนอย่างไรสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะงานที่ครูให้กลับไปทำไม่ยากเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นครูขอให้คู่แรกนั่นก็คือวินกับกิ่งออกมารายงานหน้าชั้นค่ะสวัสดีครับคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆนทุกคนวันนี้วินกับกิ่งจะออกมารายงานเรื่องอักษรควบกล้ามครับ คำควบกล้ำหรืออักษรควบหมายถึงพยัญชนะสองตัวเขียนเรียงกันอยู่ต้นพยางและใช้สระเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางเดียวกันเสียงวรรยุกของพยานนั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าคำควบกล้ำนั้นมีอยู่สองชนิดก็คือคำควบแท้ และคำควบไม่แท้ค่ะคำควบแท้คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายต่อเต่าปอปลาผอพึ่งพอพานฟอฟันพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือลอลิงหรือวอแหวนประสมสระเดียวกันออกเสียงควบกล้ำสนิทกันค่ะ คำที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตน้นทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมีกรอขอรอขอรอตอรอปอรอ,ปรอพอรอและฟอรอเช่นกราบพระครุคระครีบปลา เครื่องบินตั้งตรงแปลงฟันพริกมักกรูดเสือโครงหอยแครงเป็นต้นคำที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมีกอลอขอลอ คอลอปอลาและพอลอเช่นกล้องส่องเกล็ดปลาเกลียวคลื่นคลุยตีกลองเปลวไฟแปลงผักพลอยลำคลองหัวปลีเป็นต้น ข้อควรจำของคำที่มีรอเรือลอลิงเป็นคำควบกล้ำก็คือคำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวโดยจะมีรอเรือและลอลิงรวมอยู่ในพยัญชนะต้นต่อมาเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วต้องไม่อ่านออกเสียงอ่ะกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้นและสุดท้ายต้องไม่ใช่คำที่มีหอหีบนำค่ะ ต่อมาคือคำที่มีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำซึ่งจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันก็จะมีกอวอหอวอและคอวอเช่นกวางแกงไกวหวานไข่ห้างควันควายแตงกวานอนควา้าไม้กวาดไม้แขวนเสือ้อเป็นต้น ข้อควรจำของคำที่มีวอลแหวนเป็นคำควบกล้ำก็คือคำควบกล้ำเวลาสะกดต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวโดยจะมีวอลแหวนรวมอยู่ในพยัญชนะต้นต่อมาเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วไม่ต้องอ่านออกเสียงอะเกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้นต้องไม่ใช้คำที่มีหอน,นำและสุดท้ายระวังคำที่มีสระอัวเพราะจะไม่ใช่คำที่มีวอลแหวนควบกล้มครับ คำควบกล้ำชนิดที่สองคือคำควบไม่แท้คือพยัญชนะรอเรือควบกับพยัญชนะตัวหน้าผสมกับตัวเดียวกันเวลาอ่านไม่ออกเสียงรอเรือออกเสียงเฉพาะตัวหน้าหรือมิะนะก็ออกเสียงเป็นเสียงอื่นครับคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานซอโซสอสลาสอเสือพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือเช่น จริงไซเซ้าเศษฐีสีศรัทธาสร้างเสริมสร้อยสะสงสร่างเป็นต้นส่วนคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าคอทหารพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือแล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่เช่นสวงตรงทราบตามสาย แทกสุดโสมมัดซีอินซีนนซีพุจาเป็นต้นครับท็อปกับจอยออกมารายงานต่อได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณครูและเพื่อนๆนทุกคนวันนี้จอยกับท็อปจะออกมารายงานในเรื่องอักษรน,นำค่ะอักษรน,นำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวพยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะ กึ่งเสียงพยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมและอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกครับซึ่งเราสามารถแบ่งอักษรนำได้ดังนี้คือคำที่มีอักษรสูงนำคำที่มีอักษรกลางนำคำที่มีหอหีบนำและคำที่มีออ่างนำครับและเราก็มาดูคำที่มีอักษรสูงนำกันก่อนเลยนะครับคำที่มีอักษรสูงนำ เช่นคำว่าข,ข,นข,นขนาดขนบขนมขนาดเฉลียวฉลาดฉนไหนฉงนถลำถวายถนดัดถลนสรุปสเสนอสลับสนองเป็นต้นค่ะต่อมาคือคำที่มีอักษรกลางนำเช่นคำว่า จสมืน่นจะหมูกจรัดจรวดตหนุตะวัดตลกตลาดตลอดตวาดปลาัดประหอดอารามอาร่อยอเนกอนาดเป็นต้นส่วนข้อสังเกตคำที่มีอักษรสูงนำและคำที่มีอักษรกลางนำข้อแรกคือ คำข,ข้างต้นพยายงที่หนึ่งออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าประสมกับสระอะออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงส่วนพยายงที่สองออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองะสมกับสระและพยัญชนะสะกดตามที่ปรากฏโดยออกเสียงวรรณยุกตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าคล้ายมีหอยหีบนำข้อที่สองนอกจากคำข้างต้นแล้ว ยังมีอีกหลายคำที่มีอักษรนำซึ่งพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงหรือเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำคืององูนอนเณน,นอนหนูหมอมา้ายอยักษรอเรือรอลิงว่าแหวนและออกเสียงพยางที่สองคล้ายมีหอยหีบนำครับเช่นคำว่าผลิตอ่านว่าพลิตฝรัง่ง อ่านว่าฝะรังสเสวตอ่านว่าสะเวดสยามอ่านว่าสะยามสวัสดอ่านว่าสะวัดกนกอ่านว่ากะนกตะงิดอ่านว่าตะงิด และก็สุดท้ายคือคำบางคำแม้มีลักษณะเหมือนข้อหนึ่งและข้อสองแต่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่สองเหมือนมีหอยหีบนำเช่นคำว่าคณิฐาอ่านว่าคนิถาคมาอ่านว่าคมาสรัญยูอ่านว่าสรัญยูสมัญญาอ่านว่าสมัญยาสมาทานอ่านว่าส มาทานสมาธิอ่านว่าสมาธิกนิฐาอ่านว่ากนิฐาอนัตตาอ่านว่าอานัตตาหลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับข้อสังเกตทั้งสามข้อของคำที่มีอักษรสูงนำและคำที่มีอักษรกลางนำกันไปแล้ว เรามาดูคำที่มีหอหีบนำกันต่อนะคะซึ่งคำที่มีหอหีบนำนั้นเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบนำพยัญชนะตัวหลังคืององูนอเนนนอหนูมอมา้าหยอ,อยักษรอเรือลอลิงและวแหวนค่ะแต่ไม่ออกเสียงตัวหอหีบ แต่ออกเสียงตัวพยัญชนะตัวหลังให้มีเสียงวรรณยุกต์ตามตัวหอหีบเช่นคำว่าหยุมมยิมหนักหนาหรูราหญิงใหญ่แงนงายหลังไหลวันไหวหมักหมมเป็นต้นค่ะและสุดท้ายก็คือคำที่มีอออ่างนำค่ะ ซึ่งเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นออา่างนำยอยักไม่ออกเสียงตัวออา่างแต่เสียงว่าในยุคของพยาางงออกเสียตยตพัญชนะออา่างมีเพียงสี่คำได้แก่ยาอยู่ยางและอยากถ้าอย่างนั้นเรามาดูบทร้อยกรองของคำที่มีออา่างนำกันนะครับยา อยู่อย่างอยากได้ของเขาอยู่อย่างคนตัวเบาสุขลำอย่างอยากอยู่อย่าเอาแต่นี้อยากอยู่อย่างอย่าย้ำเหล่านี้ออนำว่าเวลาหมดแล้วครับน้องๆแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องอักษรควบและอักษรนำนะครับส่วนคาบหน้านั้นจะมีเรื่องอะไรมาสอนอีก โปรดติดตามนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างคะคลิปว,วิดีโอที่คุณคุณนำมาฝากนักเรียนนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างจากคลิปวิดีโอ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะบางคนอาจจะเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้เรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะไปฟังกันเลยค่ะนักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องอักษรน,นำนะคะไปฟังกันเลยค่ะอักษรน,นำนะคะอักษรน,นำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะ2ตัวประสมด้วยสระเดียวกัน เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยัหลังตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำนะคะลักษณะของอักษรน,นำนะคะ 1. คําคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมสระเดียวกันออกเสียงเป็นสองพยางพยั์หน้าออกเสียงคล้ายประสมสระอะออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ พยัญชนะออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองประสมกับสระและพยัญชนะสะกดตามที่ปรากฏนะคะโดยออกเสียงวรรณยุกต์ตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะตามกันยังไงนะคะ1.1นนะคะพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลังมีตัว พยัญชนะมีงอนะคะตัวนอตัวมอตัวยอตัวรอตัวรอแล้วก็ตัววอค่ะเช่นนะคะคำว่าสงบอ่านว่าสงบไม่อ่านสงบนะคะสนุกอ่านว่าสนุกไม่อ่านสนุกนะคะสมองอ่านว่าสมองไม่อ่านว่า สมองนะคะให้ใส่ตัวหอหีบเข้าไปด้วยนะคะ1.2นะคะพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังนะคะมีงมีนมีมมีรอมีรอแล้วก็มีวอนะคะเช่นอะงุนอ่านว่าอะงุนไม่อ่านว่าอะงุนนะคะกระหน อ่านว่ากนกไม่อ่านว่ากนกนะคะจมูกอ่านว่าจมูกไม่อ่านว่าจมูกนะคะต่อไปนะคะสองคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมสละตัวเดียวกันพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบนะคะพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดียว หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นออนะคะพยัญชนะตัวหลังเป็นยยักออกเสียงพยัญชนะเดียวไม่ออกเสียงหหีหรือออนะคะแต่เสียงวรรณยุกข,ของพยางค์หลังเป็นไปตามเสียงตัวหหีหรือออาที่นำนะคะดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะไปดูกันเลยค่ะ หอนำนะคะหอยีบนำนะคะเช่นคําว่าหวังใหญ่หนึ่งหมายหยุดหรือหลับแล้วก็คําว่าไหวนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะอ,อนำนะคะออ่างนำก็จะมีอยู่แค่สี่ตัวด้วยกันนะคะนักเรียนจําให้ดีๆนะคะมีคําว่ายา่าอยู่อยา่ยางอย่ามีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะข้อควรสังเกตนะคะ หนึ่งคำบางคำพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงพยัญชนะตัวหลังเป็นมอมานะคะไม่อ่านออกเสียงอย่างตัวอักษรสูงนะคะเช่นสมาธิอ่านว่าสมาธิสมาชิกอ่านว่าสมาชิกนะคะสองนะคะคำบางคำพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง พยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรกลางหรืออักษรต่ำคู่นะคะไม่อ่านอย่างอักษรสูงนำนะคะแต่อ่านเรียงพยางเช่นนะคะแสดงอ่านว่าแสดงพากาอ่านว่าพากานะคะสามคำบางคำไม่มีอักษรนำแต่อ่านออกเสียงอย่างอักษรนำนะคะเช่น ประโยชน์อ่านว่าประโยชน์วาสนาอ่านว่าวาสนาิศยาอ่านว่าริศยาเราจะไม่อ่านว่าวาสนานะคะไม่อ่านว่าริศยานะคะเราจะอ่านว่าวาสนาแล้วก็อ่านว่าริศยานะคะต่อไปนะคะนักเรียนทำใบงานเรื่องอักษรนำ ไปดูกันว่าคุณครูจะให้เรียนทำใบงานอักษรน,นำนะคะเป็นยังไงนะคะใบงานเรื่องอักษรน,นำนะคะคำชี้แจ้งนักเรียนหาคำศัพท์อักษรน,นำตามที่กำหนดให้พร้อมแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะตัวอย่างใบงานก็คือหอหีบนำวอแหวนนะคะหรือว่าหอนำวอนะคะคำศัพท์ที่คุณครูนำมาก็คือคำว่าหวานนะคะ ประโยคที่คุณครูแต่งมาก็คือฉันมีน้องสาวชื่อไขหวานนะคะไปดูใบางานกันเลยค่ะสำหรับหน้านี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ5นะคะดูว่ามันมีหอนำอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็หาคำศัพท์ตามที่คุณครูกำหนดให้ได้เลยนะคะ อย่าลืมแต่งประโยคมาด้วยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปนะคะหน้าต่อไปนะคะหน้านี้ก็จะมีตั้งแต่ข้อ6จนถึงข้อ10นะคะดูว่ามันมีหอนำอะไรบ้างนะคะบางข้อก็อาจจะมี หอนำที่ซ้ำกันไม่เป็นไรนะคะเพราะคำศัพท์ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเรียนแล้วก็อย่าลืมแต่งประโยคมาให้คุณครูอ่านด้วยนะคะและนักเรียนอย่าลืมเช็คคำผิดด้วยนะคะไม่ยากเลยนะคะต่อไปคะ่ะ reflective thinking นะคะ นักเรียนส hm นามารถนำความรู้เรื่องอักษรนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะนักเรียนสามารถนำความรู้เ sure. ร right ื่องอักษรนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะอย่าลืมเขียนบอกคุณครูมานะคะว่าเรียนนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับวัน <hi> นี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะคลิปวิดีโอดีๆ ะะขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้านะคะมาดูว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายวันนี้พร้อมแล้วแล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือย,ยังที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจมาก